สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำโปรแกรมชื่อว่าโปรแกรม Cyberlink PowerDirector นะครับตัวนี้นะครับโปรแกรมนี้นะครับมันก็ใช้ในการตัดต่อภาพวิดีโอ เอาเสียงเอาเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ มารวมมาไว้ในวิดีโอนี้ได้นะครับ แทรกเพลงแทรกอะไรเข้าไปได้นะฮะโอเคนะครับ ถ้าใครจะทำคลิป YouTube ก็ลองใช้โปรแกรมนี้ดูก็ได้นะครับอ่ะโอเคนี่ผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปทำการสร้างวิดีโอกันเลยครับอ่ะผมกดไปตรงนี้เลยนะครับ Full Feature ตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ นี่อันนี้ก็คือเป็นหน้าแรกของมันนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะส่วนด้านขวาที่เป็นรูปเนี่ยฮะส่วนนี้ก็เป็นการแสดงผลวิดีโอที่เราได้สร้างเอาไว้แล้วนะครับเนี่ยด้านขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เป็นพวกไฟล์เสียงนะครับ ไฟล์วิดีโอ หรือเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ มันก็จะมากองกันอยู่ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับ ก็เป็นการเอาไฟล์พวกนี้นะครับ มาทำการตัดต่อจัดเรียงในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อไฟล์ก่อนเลยนะครับ ผม save project ก่อนอ่าผมตั้งชื่อว่าทดสอบนะครับ กด save เลยนะครับ นี่ครับก็จะตั้งชื่อว่าทดสอบจุด พี ดี เอส นะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราก็เริ่มเอา import ไฟล์เข้ามาก่อนนะครับ คลิกไปเลยครับ import ไฟล์นะครับ อันนี้ผมเอาไฟล์มารวมอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ คือเป็นไฟล์เกี่ยวกับการล้างตัวกรองอากาศของแอร์นะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับ ผมก็กด ผมเลือกไฟล์ทุกไฟล์เลยแล้วกันนะครับ แล้วกด open อ่านะครับ ก็จะมารวมกันในนี้นะครับ นี่นะฮะ ในนี้มีทั้งรูปภาพนะครับ ทั้งวิดีโอนะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ทีนี้เวลาเราจะกรองนะครับ ให้มันแสดงเฉพาะวิดีโออย่างเดียวนะครับ ให้เราไปกดด้านบนตรงนี้ ครับ นี่ all media นะครับ เลือกเป็นวิดีโอ คลิกไปครับปุ๊บ นี่ มันก็จะเอาเฉพาะวิดีโอขึ้นมาให้เรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่มันมีหลายอันแหละนะครับ ผมลองดับเบิลคลิก ถ้าเราดับเบิลคลิกตรงนี้ปุ๊บ มันจะเป็นการเล่นนะ เล่นวิดีโอให้เราดูทางด้านขวามือนะครับนี่ตรงนี้ข้างล่างก็เป็นการควบคุมมันนะครับ เดินหน้าถอยหลัง เราสามารถ snapshot ตรงนี้ก็ได้นะครับ snapshot ก็คือนี้นะครับ ถ่ายรูปนะครับ เนี่ย take a snapshot นะครับสมมติผมคลิกครับ แล้วก็ snapshot ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะกดปุ่มรูปนี้ก็ได้ปุ๊บ ตั้งชื่อนะครับ กดโอเค ปุ๊บ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น image แล้วกันนะครับ ตรงนี้ นี่ image นะครับ นี่รูปนี้เลยนะครับ นี่ snapshot แปดเนี่ยเอานิ้วชี้ยัดเข้าไปนะครับ นี่เราสามารถ snapshot จากตัววิดีโอต้นฉบับออกมาได้เลยนะครับ ผมกลับไปที่วิดีโอเหมือนเดิมนะครับ โอเค ครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมคลิปแรกที่ผมจะเอาลงมานะครับ นี่เป็นคลิปเริ่มต้นนะครับในการที่จะถอดตัวฟิลเตอร์แอร์ออกมานะครับ จริงตรงนี้ลบออกไปเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่เกะกะนะฮะ จะได้ไม่งงว่าคลิปมันเยอะเหลือเกินกด delete นะครับมันมันไม่ได้ลบไฟล์ออกทิ้งออกไปจริงๆนะแค่เอาออกไปจาก list รายการในนี้เฉยๆนะครับนี่ผมได้มาแล้วนะครับเอาคลิปวิดีโอมาต่อกันแล้วทั้งหมดสามคลิปนะครับ ครับอ่ะทีนี้ผมได้คลิปวิดีโอที่มันต่อกันแล้ว ตอนนี้ผมก็อาจจะใส่ตัวอักษรเข้าไปครับนี่ตัวอักษรคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับกดทีไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกหลายอย่างนะครับเนี่ย ถ้ากดดูเนี่ยมันจะมีรูปแบบเยอะนะครับ นะครับรูปแบบเจ๋งๆถ้าเราคลิกดูก็ได้คลิกดูสักอันหนึ่ง จึ๊บ เนี่ยเอาอันนี้มาก็ได้ลองดูเอาลองเอานี้มานะ จึ๊บอ่ะผมมาวางตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของละ layer กันละนะครับมันจะไม่เกี่ยวข้องกันนะครับสอง layer นี้แต่เวลามาแสดงผลเนี่ยมันจะวิ่งแสดงผลไปพร้อมกันนะครับนี่เห็นไหม อ่าผมลองขอ double click เข้าไปนะครับ อ่านี่ผมพิมพ์เข้าไปว่าการถอดล้างนะครับการถอดล้าง นะครับ นี่ครับภาษาไทยจะมักจะมีปัญหานะครับเนี่ยมันจะเป็นเยื้องๆอย่างเงี้ยครับ ไม่งั้นเราต้องถ้ายังไม่อยากให้มีปัญหานะครับต้องเอาตัวที่มันเป็นยูนิโค้ดนะครับตัวนี้นะครับนี่ ยูนิโค้ดเนี่ยมันจะ มันจะไม่ถ่างครับ ถ้าฟอนต์ไหนที่มันไม่ใช่ยูนิโค้ดเนี่ยมันจะถ่างนะครับนี่ย่อได้ขยายได้นะครับนี่อย่างนี้เลยนะฮะปรับสีก็ได้นะครับถ้าอยากจะปรับเนี่ยตรงนี้ให้มันเป็นแป้นเลยก็ได้ สดๆนี่นี้เวลาผมจะเล่นดูกดตัวนี้ ปึ๊บนี่มันจะเล่นให้ดูนะครับ นี่นะฮะโอเคนะครับ นี่เสร็จแล้วกด save เลยนะครับ ถ้าเราอยากจะดูนะฮะเรากดเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับนี่มันก็จะเล่นตรงนี้เหมือนกันนะฮะ ผมจะนะครับมันก็จะเล่นไปตามคลิปนะฮะ อย่างเงี้ยครับผมจะตัดช่วงนี้ออกนะครับถ้าเกิดมีความรู้สึกว่าตรงช่องนี้มันเล็กไปนะครับให้กด Control ครับปุ่ม Control ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนไอ้ลูกกลิ้งตรง scroll ครับ scroll ลูกกลิ้งนะครับที่อยู่ตรงกลางเมาส์ครับระหว่างปุ่มคลิกซ้ายกับปุ่มคลิกขวาครับนี่ครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับเห็นนะมันมันจะขยายไอ้ตรงไทม์ไลน์ออกไปนะครับ ให้มันกว้างหรือแคบลงนะครับผมกด delete ทิ้งเลยนะครับก็คลิกขวาแล้วก็ remove หรือกดปุ่ม delete ก็ได้นะครับตัวล่างเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บนี่นะฮะเห็นไหมฮะมันจะขยับเข้ามาชิดติดกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะอาจจะมีเอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปให้มันสวยๆนะครับ เอฟเฟกต์คืออยู่ตรงนี้นะครับเป็นรูปฟ้าผ่าเนี่ยครับ Transition Room เนี่ยคลิกไปเลยนะฮะตัวนี้ปึ๊บ เนี่ยมันก็ค่อยๆปรากฏภาพขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ลองฟังเสียงนะครับเสียงเป่าลมเสียงจะดังมาก เนี่ยครับถ้าคนฟังผมว่าเขาต้องหนวกหูแน่ครับนี่เพราะนั้นเรามาลดเสียงกันนะครับวิธีลดเสียงนะครับวิธีการก็คือผมต้องเอาตัดมันออกมาช่วงหนึ่งก่อนขีดหลังใครขีดหลังมีแล้วนะครับแล้วก็ขีดหน้าตรงนี้ผมจะตัดตรงนี้ครับเพื่อที่จะให้ได้ช่วงนี้ไปเอาไป ลดความดังเสียงนะครับกด split ปุ๊บนี่นะฮะผมจะได้ชิ้นนี้ขึ้นมานะครับเปลี่ยนใหม่ครับให้คลิกขวานะครับนะแล้วเลือกไปที่ Edit Audio นะครับเลือกไปที่ Web Editor นะครับคลิกไป เสร็จแล้วนะครับพอได้ปุ๊บอ่ะ จะมีเสียงขึ้นมานะครับอ่า ผมขอปรับมันลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ นะครับสุดท้ายก็เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับง่ายคือจากเสียงตรงนี้จะลดให้ให้มันเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับมันจะได้ไม่หนวกหูโอเคอ่ะเรากดโอเคดูนะครับดูว่ามันลดอ่ะนี่ไงมันลดให้เราแล้วเห็นไหมฮะ นี่เหลือเวฟเหลือนิดเดียวเองนะครับอ่ะลองกดเล่นดู อ่านี่ครับ อ้าวเสร็จแล้วกดปิดตรงนี้เลยเนี่ยกากบาทมุมขวาบนนะครับ เราตอบ yes เพื่อที่จะเซฟเสียงเขากลับเข้าไปนะครับ นี่นะฮะลองกดเล่นดู นี่ครับ เสียงก็จะเบาลงละ พอเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะมีคำว่าขอบคุณนะครับ thank you ขอบคุณอันนี้ผมทำเอาไว้แล้วนะครับ นี่ thank you ขอบคุณนะครับเนี่ยผมขอไปลากตรงขอบคุณมาก่อน thank you นะครับ thank you นี่จริงๆจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ ก็คือพอเสร็จตรงนี้แล้วก็มาขอบคุณ thank you นะครับ หรือว่าจะเอาลงมาข้างล่างก็ได้แล้วแต่คนชอบว่าแบบไหนสวยลงมาข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับคำว่า thank you เห็นไหมมันจะลอยทับขึ้นมาบนนี้เลย นะครับแต่ผมว่าผมจะเอาไว้ข้างบนนี้ดีกว่า โอเคนะครับแล้วก็เอาเฟด ตรงไหนเอ่ยตรงนี้นะตรงนี้ครับตอนตอนเปลี่ยนนะครับผมเป็นเฟดแล้วกัน ค่อยๆปรากฏขึ้นมานะครับ นี่แล้วก็ถึงจะมาขอบคุณครับนี่ ถ้าใครรู้สึกมันเงียบเหลือเกินนะครับก็อาจจะใส่ดนตรีเพิ่มเข้าไปนะครับวิธีใส่ดนตรีเหมือนเดิมนะครับไปกดที่ตัวตัวบนนี้นะครับแล้วก็เลือกซอสก่อนนะครับ import media file นะครับ นี่ผมก็จะต้องเลือกไฟล์มาไฟล์หนึ่งมีอ๋อโอเคผมต้องเลือกตัวนี้ก่อนครับ เป็น all media นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มานะไฟล์เสียงคลิกขวาแล้ว import media นะครับตั้งชื่อว่า best music นะตัวนี้เป็นเพลงที่ ผมว่ามันโอเคเลยก็เลยโหลดมาเก็บไว้นะครับเปิดทั้งหมดเลยแล้วกันนะ open นี่อ่ะเดี๋ยวผมขอเลือกเฉพาะกรองเฉพาะไฟล์เสียงครับจะได้ไม่วุ่นวายนะมันเยอะเกินนี่ ไฟล์เสียงนะ โอเคผมขอใช้ไฟล์เสียงไฟล์เสียงนี้นะฮะก็ลากลงมาเลยเนี่ยเห็นไหมผมว่าลากไฟล์เสียงลงมาตึ๊บอีก layer หนึ่งตัวนี้ ก็วางไปนะครับ ทีนี้ผมลองเล่นดูนะ
อ่าสวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดนะครับเจ้าตัวแผ่นกรองอากาศนะครับเจ้าตัวแอร์ตัวนี้
เนี่ยสังเกตนะครับว่าเสียงตัวนี้มันดังเกินนะครับ เราต้องลดเสียงลงนะครับ วิธีการลดนะครับเดี๋ยวผมดูตำแหน่งก่อน
อ่า
นี่ครับพอพอผมเริ่มพูดนะครับเสียงมันควรที่จะเบาลงนะครับเสียงดนตรีนะฮะเวลา ผมขอขยายตรงนี้ออกมานะครับนี่นะผมจะต้องปักตรงนี้ไปจิ้มอีกจุดหนึ่งก่อนนะจิ้มจึ๊กเนี่ยฮะ สังเกตจะมีจุดโผล่ขึ้นมานะครับแล้วผมก็ ขออีกจุดหนึ่งปุ๊บนะเพื่อที่จะดึงมันลงมาดึงเสียงนะครับเนี่ยผมพอผมดูปุ๊บเห็นไหมสังเกตว่าเสียงมันค่อยๆเล็กลงมาเนี่ยฮะ มันก็คือเสียงมาตรงนี้แล้วมันก็โหลกตกลงนะครับเวลาผมพูด นะครับนี่มันจะได้ไม่กวนเวลาที่ผมพูดบรรยายไปนะครับ เนี่ยที่ผมเอาเมาส์เนี่ยต้องการจะลบแค่นี้เองต้องข้างล่างเนี่ยไม่ได้ต้องการจะลบมันเลยนะครับวิธีการลบเฉพาะข้างบนนะครับผมก็จะล็อกข้างล่างสองอันไว้ก่อนวิธีล็อกนะครับก็ให้ใส่นี้ ใส่กุญแจไว้คลิกไปเลยครับนี่ คลิกไปเลยครับนี่เป็นรูปกุญแจสีเหลืองแล้วก็ล็อกล็อกอยู่ครับอันนี้เปิดไอ้พวกรูปกุญแจเปิดเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับมันเลยเป็นรูปกุญแจเปิดนะครับโอเคเสร็จแล้วผมกดลบนะครับคลิกขวา remove ข้างล่างเลยนะครับ ปึ๊บอ่าสังเกตไหมครับว่าข้างล่างไม่ขยับขยับแต่ข้างบนอย่างเงี้ยแหละที่ผมต้องการนะครับ โอเคครับวิธีทำ speed นะฮะ ผมจะไปกดตรงนี้ก่อนนะครับผมต้องตัด ต้องบอกก่อนว่าช่วงไหนถึงจะให้มันเร่งความเร็วนะครับ ก็กด speed ตรงนี้นะครับโอ้ลืมไปต้องไปล็อกกับตัวที่เป็น background นะฮะ speed ปึ๊บนี่ โอเคเดี๋ยวดูก่อนนะว่าใช่หรือเปล่าจึ๊บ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  โอเค เป็นช่วงนี้แล้วก็เลือกไปที่ power to นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ video speed นะครับ แล้วก็เลือกเลยให้มันเร็วแค่ไหน นี่ขอให้มันเร็วประมาณ เท่าไหร่ สิบหก เท่าก็พอมั้ง นี่ สิบหก เท่าก็น่าจะโอเคแล้ว เราก็ไปกดตัวนี้ produce นะครับ เพื่อที่จะตั้งไฟล์วิดีโอเป็นจุด เอ็ม พี โฟร์ หรือเป็นจุดอะไรก็ได้ที่มันอัพคลิปขึ้นไปบน YouTube ได้นะครับ นี่ไปเลือกที่ตรงนี้ครับ produce ตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้ฮะ คลิกเข้าไปเลยตรงนี้ ปึ๊บ โอเคนะ ทีนี้เราเลือกนะครับ เลือกความละเอียดของวิดีโอของเรานะครับ ปกติผมจะเลือกตัวนี้ เอช สองหกสี่ ตัวนี้นะครับ เราก็เลือกเป็น เอ็ม ทู ที เอส นะฮะ ขนาดของผมตอนนี้มันเป็น เป็น Full เอช ดี นะครับ ก็เป็นตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ เลือกไฟล์นะครับ ตัวนี้ ผมจะให้มันออกมาที่ตัวนี้ YouTube Review สองครับ แล้วก็ตั้งชื่อไว้เลยว่า ตอบเซฟนะครับ เสร็จแล้วกดตรงนี้นะครับ Start ตัวนี้ เครื่องของผมเนี่ยเป็น ซี พี ยู ของ Intel ไอ เซเว่น นะครับ มันมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Intel Quick Sync ตัวนี้ ใช้ความสามารถของฮาร์ดแวร์นะครับ ช่วยในการเข้ารหัส ไอ้ไฟล์ เอช สองหกสี่ เนี่ย ได้รวดเร็วกว่าการใช้ซอฟต์แวร์ทำประมาณเท่าตัวเลยนะครับ ถ้าใครเคยใช้ตัวนี้จะรู้ว่ามันเร็วมากนะครับ เสร็จแล้วกด Start นะครับ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็กดอัปโหลดเลย ปึ๊บ นี่ นี่ แล้วก็ทำอัปโหลด แล้วก็ไปที่ไฟล์เมื่อกี้ นี่ ล่างนะ นี่ ตัวนี้นะครับ แต่มันคลิกเลย นี่ ผมก็จะทำประมาณนี้ครับ